เออ
ไปไปถามน้ำทีมงานสองฟังเพิ่นเด้อพ่อสองผู้รักษาเงินยัง บ่ได้จักบาทอยู่พี่น้องเออ เก็บไว้พ่อนี่ บ่ฮอดร้อยละสิบดอกร้อยละห้าก็เอาแล้วอยู่นี่ <laughs> เออ เมื่อคืนเนี่ยรักษาเงินหลายล้านอืม เอาแปดหมื่นแปดหมื่นไปกับ ผู้พิเศษ ผู้พิธีการ นี่หมวดแหนณเดชอุดมนี่อยู่น้ำเงินนะ แดงนี่เป็นอรุณสวัสดิ์นะพี่น้อง
เออ
สลับมุมกันนะ
อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้า
ครับแต่ตอนนี้ สวัสดีตอนเที่ยงคืน
เออ
อืม
อาจารย์เพียรมาละทองครับทำหน้าที่คู่นี้
ก่อนตีสองนะก่อนตีสองนะ
อ่ะความสนุกตื่นเต้นเร้าใจรออยู่ครับท่านผู้ชม
อ่าไม่เป็นไรเหลืออีกห้าคู่
เออ
เหลืออีกห้าคู่เท่านั้น ตีสองทันอยู่แล้ว
คู่ต่อไปหยกธิดาน้องบิวเทียม
เชิญ
สิบเอ็ดมิตรกับยอดมนุษย์
ทำเวลา
สิบสองน้องแชมป์ก้องสยาม
ครับ
สิบสามยอดยาเขียวรุ่งตะวัน
ครับ
สิบสี่ขุนพันฟ้าอุทัย
จบก่อนตีสองเลย ตามนั้น ค่ะห้ายกห้ายก สองพักสองห้ายกสองพักสอง ทีมงานเท้าติดพื้นอ้าวเชียร์ ห้ายกสองพักสอง มียังไปคุยกับโปรโมเตอร์เด้อเสียรถครับเอ้าหนึ่งอีสาน
โอ้ดูทักทายหนักๆเลยนะหมวดแหนนี่
อ่า
ไม่เหยาะแยะแล้ว
ไม่มีเยอะแยะ
ต่อย
เอาเจ๊เอาโอ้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 
เอายังก่อนยังก่อนยังก่อน
อ่า
เอ อเพื่อนเพื่อนลงแล้วอย่าเติมอย่าเติม
ไม่มีซ้ำไม่มีซ้ำ
เออ
ไม่มีเติม ห้ายกกับสองบักสอง
มีแต่
แปดหมื่น
มีแต่ตู้บนเติมตรงนี้ไม่ต้องเติม เอา
รักษากติกาครับ
หมวดแหนหมวดแหนเอาหมวดผู้หมวด
ไอ้
โอ้ยเตะกวาดล้าง
ว้ายว้าย
อรุณสวัสดิ์
อ่า อรุณสวัสดิ์นี่ แดง
เออ
หมดแดงครับเงิน
หมวดแหนดู
อ่า
อรุณสวัสดิ์แน่เตะเตะขาเข้าไปหมดแหน
คู่ต่อไปจะมาเร็วหรือเปล่าแปดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่น
เอาบวกหมัดแล้ว เอาแล้วดูครับ
เออ
หมวดแหนเอาจริงนะ
ดูนะมีช็อตเด็ดหรือเปล่าช็อตเด็ดหรือเปล่า แปดหมื่นอรุณสวัสดิ์แดงหมดแหนน้ำเงิน
เออ หมวดแหน หมวดแหนหรือหมวดแหนหมวดแหน
อืม
อ่านเหมือน
เอาเลยจ้า
เขียนเหมือนกันอ่านต่างกัน
อ่า
นี่
สองพักสองกับห้ายก
อ้าวหมวดแหผู้หมวดผู้หมวดผู้หมวดชอบมวย
อ่า
มาชกซะเลยผู้หมวด
ก็เหมือนก็เหมือนกับโปรโมเตอร์เรานี่แหละ
เอ
อ่าผู้กองยอดมวย
อ หมวดหมวด
มาจังได้มาจังได้เออ
หมวด
เออ
ร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทแหน
อรุณสวัสดิ์ หมดแหน พิเศษพิธีการ
เอาผู้หมวดผู้หมวดเอา
แปดหมื่นนะแปดหมื่นนะพักก่อนจ้า สองพันสองกับห้ายก แล้วก็คู่ต่อไปให้ไวคู่ต่อไป หยกธิดาน้องบิว มีกันเท่าไหร่ เราจะนับหนึ่งตั้งแต่คู่ต่อไปหยกธิดาน้องบิว วิทย์ยอดมนุษย์ สอง สามน้องแชมป์ก้องสยาม สี่ยอดยาเขียวลุงตะวัน ห้าจักรเพชรเพชรใหม่ ห้าคู่บ่เกี่ยวกับบนเวที อ๋อบ่ อ๋อ
มาถึงขุนพันธ์กับฟ้าอุทัยนะครับ
อ๋อครับครับครับอ่า ขุนพันฟ้าอุทัย
ครับน้องบิวแจ้งมาสี่พัน
สิบสี่
นะครับ อ่ะมาเท่าไหร่ สามพันสาม ครับให้ทีมงานน้องบิวรับทราบครับ
ครับ คู่คู่จักรเพชรเพชรใหม่ไม่มีนะครับ อ่ะ คู่ต่อไปก็อย่าช้านะครับเตรียมไว้เลยครับเตรียมหยกธิดาน้องบิว แล้วก็วิทย์กับยอดมนุษย์น้องแชมป์ก้องสยามยอดยาเขียวรุ่งตะวันและขุนพันฟ้าอุทัยส่ง
ครับ
เออก่อนที่สองแน่นอน
ท้าย
มาดูคู่นี้นี่ครับมุมแดงนี่ก็คืออรุณสวัสดิ์หมวดแหนน้ำเงินนะครับ
ว่ายังไงพี่สันติอยากชกบอก เออผู้พิเศษบอก มีคิวไหมช่วงนี้ศึกไหน
ที่ สันติสอจิตน้ำช็อปนะครับ
ขายดีนะย้อนยุคช่วงนี้
วันนี้วันนี้ส่งหยกธิดาครับมาเข้าศึก
อ่า ให้ทันนะคู่ต่อไปนะให้ทัน
ลงให้สุดครับตำรวจครับลงให้สุดครับ
เออตั้งแถวอยู่ข้างหลังเนี่ยเล่น
ไม่ตำรวจบนเวที
<laughs> ขออนุญาตกับท่านก็เชียร์เชียร์ด้วยผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ชอบมวย
อ่ะ วันนี้ อรุณสวัสดิ์ประชาชนตีปากตำรวจไม่ผิดกฎหมายครับวันนี้
เอาแล้วตีกันถูกกติกาอ่าบนเวที
เออ วันหลังไปตีไม่ได้นะวันหลังนี่
เชิญ อ่า
เข้าตารางนะ
แปดหมื่นนะนี่
ดู ดูดู ดูดูครับคู่นี้ครับดูครับนี่ครับอรุณสวัสดิ์
เอาเอาแล้วตำรวจก็ตำรวจเถอะ ขอตีปากตำรวจหน่อย เออ
ตีบนเวทีตีบนเวที
ตีได้ตีได้ตีได้
เออ ไม่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมาย
อ่า ไม่ผิดกฎหมาย
โอ้ยสอง
นี่คือกีฬามวยไทย
เออ
กีฬาลูกผู้ชาย
เกมจบคือจบเลยครับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายไม่มีไม่มี
อ่า ไม่มีไม่มี ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
เอาดูตำรวจตีประชาชนก็ไม่ผิดเหมือนกันวันนี้โอ้ย
เออ ย้อนยุคพิเศษในช่วงนี้ขายดีขายดี
สอง
กระแสดีมากอ่า
จะหาว่ารังแกประชาชนไม่ได้นะ
อ่า
วันนี้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
อรุณสวัสดิ์หมวดแหนยกสอง แปดหมื่นแปดหมื่น
ความหวังของ พี่ๆตำรวจสภ.น้ำยืนครับหมวดแหน
เออ ความหวังของทีมงานชุดใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ
หมดแหค่ายนะเดชอุดมค่ายเก่าแก่นะ
อ่า
เพชรใหม่นะเดชอุดมสมัยโน้น
ดูแกทำ
หกสองครับสองมาสอง
ดูแกทำปากจูครับ
ห้ายก
อรุณสวัสดิ์แกทำปากจูครับ
เดี๋ยวเราสู้เนี่ย
เออ
สู้เด้อว่ะ
เอาเหรอเอาเหรอ
อ่า
ทำปาก
แปดหมื่นไม่ใช่ธรรมดา
จูเหรอปากจูเหรอเอากำปั้นไปกิน
นะ ไม่ใช่หาง่าย
เอากำปั้นไปกิน
เอาเอา ครับครับ สองยกผ่านไป
เราเราจะเห็นปากทูเขาหน้าเราเห็นจูขึ้นไปเขาเราบ่ย่านเนี่ย
อ่า
ตำรวจบ่ย่านตี อ้าว นี่ครับ คนเห็นปากจูเขาย่านเนี่ยละบาดเนี่ย
ประชาชนก็ไม่กลัวตำรวจตำรวจก็ไม่กลัวประชาชนคู่นี้
อีกอีกสามยกครับ ใส่ดักกันทรักศักดิ์สิริชัยอดีตมวยเอกมวยดัง
เอ อ เส้นขาวบุญมีนนม่วงนี่ประจำเลยเส้นขาวบุญมีนนม่วง
ลุ้นเชียร์
มันมีเอฟซีมา
ที่สิบสามห้วยสะคามนะใกล้ๆนะ
มันมีเอฟซีมานำตัวเลยแต่บายเสี้ยนเขา รถมอเตอร์ไซค์พ่วงไทย
อ่ายี่สิบ
ข้างหลาย
ยี่สิบสามนอกจากของปลาปากแล้วพี่น้องก็ไปพบกันที่ห้วยสะคามโขงเจียมนะครับ อ่า
ดีเจจอยกับพอที่ดีแยกกัน
แยกทางชั่วคราว
อ่า จอยอยู่หนองประปากอำเภอเมือง
ครับ
พอก็ไปห้วยสะคามโขงเจียม
ครับ
มวยมันส้นกันหลายส้นพี่น้อง
ไกลๆหน่อยเปลืองค่าน้ำมันหน่อยครับ
สารวัตรเกตก่อนหน้าที่ว่าการโนนคูณ เออ ศรีสะเกษสามที่อุบลสองที่ สงสัยวันดียี่สิบสามมีนา
รวมแล้ว รวมแล้วห้าจุด
ห้าจุด
บุญพเวทช่วงนี้บุญพเวทครับ เอา อรุณสวัสดิ์แดงหมวดแหนน้ำเงินแปดหมื่นแปดหมื่น
จะอรุณสวัสดิ์หรือราตรีสวัสดิ์ก็ไม่รู้นะเอา
เออ
มา
ใส่ใช่ยัง
หรือว่าอรุณสวัสดิ์หรือว่าสิกุดในอะไรเนี่ย
ต้องยัง
เออ ราตรีสวัสดิ์
โอ้โห
ราตรีสวัสดิ์
ไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่แล้ว มันสกปรกแล้วมันเหี่ยแล้ว
ล่างล่าง อ่า
ใส่หน่อยใส่หน่อยครับ
โมเขาใจก็ต้องใส่เหมือนกัน
ฝาก
เออ
มันหายใจ
ปลอดภัยไว้ก่อน
มันจะหายใจบนทั่วท้องได้อายเอ้ย
เฮ็ดยังไงล่ะกติกาถ้าหมู่เขาใส่ก็ต้องใส่น้ำกัน
หมายถึงว่า เราใส่ประจำด้วยใช่ไหม
เออ เขาซ้อมแล้วก็ต้องซ้อมใส่
อ้าว ป้องกันไว้ดีกว่า ครับ อรุณสวัสดิ์แดงครับน้ำเงินนี่หมวดแหน
ช่วงนี้บอกเลยว่ามวยภูธรนี้มีทุกวัน
อ้าว
รอบกลางวันรอบกลางคืนมีทุกวัน
ครับอรุณสวัสดิ์ครับ
เอาเชิญยกสาม
เอา เอาผู้หมวดผู้หมวด
ยกสาม
จัดการเลยผู้หมวด
อรุณสวัสดิ์
อรุณ
หมวดเหนือ
อ้าวผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ให้โอกาสแล้วอรุณสวัสดิ์
แปดหมื่นยกสาม
เอาเลยตีโอ้
โอ้
โอ้
เอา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 
ลุก
โอ้เตะ
ลุก ลุก
เตะเตะดีครับเตะได้แต่โดนเท
ทำเลยทำเลย
เอาเตะ
แปดหมื่นนี่ไม่ใช่หาง่าย
เฮ็ดปาก เฮ็ดปากจุ๋ยเลยเฮ็ดปากจุ๋ย
เอาสู้สู้ ต้องสู้ต้องสู้เท่านั้น
เอาเลย อรุณสวัสดิ์
เชิญเชิญ
ครับทั้งสองท่านนี่เลเลขห้านะครับ
เอา
แต่หัวใจเราชอบมวยไทยเหมือนกัน
น้ำยืนสะเทือนน้ำยืนสะเทือน
โอ้
เออ
โอ้โหหมวดแหนหมวดแหน หมวดแหนก็ยังเขนสอดรามอยู่บ่อยๆ
นี่ ห้ายกนะ
ทีบเอาไว้
ตอนนี้ยกสาม
ปากจุ๋ย เฮ็ดปากจุ๋ย
เออสู้สิ
เอา อรุณสวัสดิ์ มวยเก่านะอรุณสวัสดิ์ เอา
เออ
เอาแปด
เอา
สู้สู้
หมื่น อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์แบบจะช้า
เออ โดน
เอาหมวดแหน
เดี๋ยวมีช็อตเด็ดไหม
จัดไปจัดไป
อรุณสวัสดิ์มวลเนื้อ
วันนี้ไม่มีข้อหารังแกประชาชน
อ่าตีกันถูกกฎหมาย
เออเอาเลย
ตีกันบนเวที
ลุกลุกอรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์อรุณ
เร็วเร็วเร็ว
เอา
สวัสดิ์
เร็ว
อรุณสวัสดิ์ว่าไม่มีข้อหารังแกเจ้าหน้าที่
เอาเอาเอา
เออ
อย่าฉีบตีอย่าฉีบ
เออ แข้งขาชักจะก้าวไม่ออกเลยครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาหมวดแหน
เริ่มจะหนักแล้วเริ่มจะหนักแล้ว
จัดการ
ตอนนี้สู้กันด้วยสายตาคือบังคับกับแบบนี้
ลาก่อนค่ะ
เออคนยางเขาออก
ทุกอย่างก็ออกว่ากูจะบอกสูงเท่าไหร่
เอาตาชูกัน
เออ เอามาเอามาเก้าอี้ขาดมาให้น้ำให้น้ำ อย่าดมอย่าบองมาอ่า โอ้โศกขัดใจมันเป็นเสียงหมดพี่น้อง เสียงหมด อ่าสองมือกลางเว้นกลางคืนสองวันต่อเนื่องอ่าสำหรับพี่จอย วันนี้ก็กลางวันก็ที่บุญทลิกค่ะ พรุ่งนี้เจอกันต่อสุวรรณวาลี
อ่า
อรุณสวัสดิ์ ดูว่าจะ ราตรีสวัสดิ์หรือว่ากุ๊ดไนท์ น้ำเงิน
โอ้คุณจอย
หมวดเหนือ
แดงนี่เขาบอกว่าเจ้าของโรงน้ำข้อมูลจากท่านวันดีบอกว่าแดงนี่เจ้าของโรงน้ำครับ
โอ้ เจ้าของธุรกิจโรงน้ำ
ครับ
เนี่ย
โรงน้ำอรุณสวัสดิ์เถ่าแก่
อรุณสวัสดิ์ น้ำดื่มอรุณสวัสดิ์
ซอมาบ่เถ่าแก่ซอมาเชียร์บ่
น้ำดื่มอรุณสวัสดิ์ สีขายดีบาทนี่ละมัน
ไหนล่ะคุณนายไปใส่คุณนาย
เออ เชี่ยเชี่ยเชี่ยอยู่
คุณนายลงน้ำแข็ง
เอาอย่าดมอย่ามองให้แล้วเด้อ
โอ้ยดู
ขี้นิกไหนทำงานเนี่ยฉีดไปฉีด
เถ่าแก่ลงน้ำ ไหนล่ะแม่บ้านเล่าคุณนาย
คุณให้ว่าถ้าแพ้เสียเอาเข้าห้องเย็นว่าสั่น
เอาไปกรองน้ำบ่ หน่อย
เอา
กันน้ำเลยบ่
เอาเป็นน้ำแข็งไปเลย
เอาไป
บาปเล่าอย่าเฮ็ดบาปเล่า
เออเข้าห้องกันน้ำเลยบ่สิ โอ้ โอ้ย
ยกที่สี่ครับแปด
โอ้ย
อ่า
หมื่น
เออ
โอ้เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ผู้บรรยายกองเชียร์ก็ดมอย่าดมไว้
หมวดแหนหมวดแหนอรุณสวัสดิ์ เหลือสองยกเหลือสองยก
เออ ปวดปัญญาทอน ตับ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยน่ะจะไปเอิ้นกูมึงนี่จังไง เออหมวดเหนือนั่นไปเอิ้นกูมึงนี่จังไง เออพญาทอนเพิ่นพญาทอนเพิ่นมูกันเพิ่นมูกัน
ต้องบอกว่าเตะเลยท่านครับเตะเลย
มาแล้วมาแล้ว ยกสี่ ยกสอง
เอา เอายก
เอาเลย
ไอ้หมวดแหน
เอออรุณสวัสดิ์หมวดเหนือ
หมวดแหน เอายกนี้
ใส่นะใส่นะ ไม่เลี้ยงนะ
เอาจริงนะ
จัดไปจัดไป
ยกนี้หมวดแหนเอาจริงแล้ว ไม่ทำเล่นแล้ว
ไม่มีไม่มีเอาจริงเอาจริง
เตะ เอาจริงแล้ว
โอ้ย
เจ้าของโรงน้ำอรุณสวัสดิ์ครับแดงครับ
เออ น้ำเงินหมวดเอ๋ แปดหมื่นตอนนี้ยกสี่
เพิ่นปากจุยเพิ่นปากจุย
นะ นี่เอาเลยท่านเอาเลยท่าน นี่
โอ้
โอ้
เถินหยอดน้ำเถินหยอดน้ำ
ยกยก ยกยกยก คุณนายเตรียมฉีดคุณนายเตรียมฉีด ยกสี่ อรุณสวัสดิ์หมวดเหนือ
ได้เข้าห้องเย็นแท้ได้เข้าห้องเย็นแท้คุณแท็กซี่
ได้เข้าห้องกันแน่
เอาเวลายังมี
สู้สู้สู้
เวลายังมียกกว่าๆครับจัดการจัดการ
เออ อะไรก็เกิดขึ้นได้คุณเดียวพอ
เอาเอาเอาเออเอา
เออยังไม่แน่หรอก
ออกออกหมดแหนออกเออ
ยังสรุปไม่ได้
เตะขาเหมือนเดิมหมดแหนเตะ
เหมือนเดิม
โอ้ย
ยัง
โอ้ย
ยังอยู่ไหน
โอ้ย
นี่
ใจเท้าหมด
ไม่เป็นไรหมวดหมวดแหนมาอีกหมวดแหน
อีกแล้ว
อ
อีกแล้ว
รุณสวัสดิ์เอาคืนมาอรุณสวัสดิ์
ใส่แยะยิ้ม
เออ
ใส่แยะยิ้มอยู่เออ
เออเอาคืนมาเออเอาพูดไทย
เออ เออเออ
พูดไทย
เออเออ
ต่อขา
แล้ว
เออ
โอ้ โอ้ยสี่ยกใหญ่ๆผ่านไป
ถอดฟันยางด่วนถอดฟันยางด่วนเราหายใจทั้งจมูกแล้ว
เอาเก้าอี้เอายาดมมาด่วนอ่า หายใจทั้งเหงือกแล้ว โอ้
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
บ่แม่นหมดแหนเราไปจับรถน้ำลูกน้องแล้วว่าเราสูญแทนลูกน้องนี่นี่
กดดันบ่ ผมแมนดอกเราตั้งใจอยากจะสู้กัน มิตรภาพของมวยไทย จบนี่บ่โล่งพักนี่ต้องสั่งนำอรุณสวัสดิ์เนี่ย อุดหนุนเราเออ จะได้รู้ว่าน้ำอรุณสวัสดิ์เป็นยังไงสิได้อุดหนุนกันเป็นพี่น้องกันเออ
ขอบคุณเฟื่องฟ้ารีสอร์ทด้วยนะครับนี่อาจารย์ธนพลสุข
ครับ อาจารย์ชนะพลสิทธิ์คนสวยด้วย
เป็นงาน ใหญ่จากอำเภอน้ำยืนนะครับ คู่ต่อไปให้ ตอนนี้น้องแชมป์แจ้งมาหมื่นกับสี่พันแล้วน้องแชมป์
เร็วๆนะห้าคู่ที่เหลือนะ
น้องแชมป์แจ้งมาหมื่นกับสี่พัน
ตอนนี้ เที่ยงคืน มีเวลาอีกก่อนสองชั่วโมง ห้าคู่
อ่าเกียรติธิดาน้องบิว เตรียมไว้เลยนะครับต่อจากคู่นี้ วิทย์ยอดมนุษย์ น้องแชมป์ก้องสยามยอดยาเขียวรุ่งตะวันขุนพัน
เอา ไอเฮียไอเฮียเหลือยกเดียวเด้อไอเฮียเด้อ
น้ำน้ำ
น้ำดื่มอรุณสวัสดิ์
น้ำดื่มอรุณสวัสดิ์สิถือหรือแพงละวะนี่ต้องเบิ่งยกนี่ละวะนี่เออ
อ่า
สิมีโปรโมชั่นบ่มืออื่นอืม บอกเลยว่าทางฟังโลกผักสพ น้ำยืนเท่านี้ต้องสั่ง
สอง
สองขั้นรถ
สามสาม
สามบ่เออโอเค ยกสุดท้ายครับ
หมดแหนเราคือพระสิ้นคิดนะหน้าตาเราคือเลย
คนดังเนี่ยคนดังเนี่ย มา
คือเลยคือพระสิ้นคิด
แปดหมื่นไปกลับกับพี่น้องกับยกสุดท้าย
เอาอรุณสวัสดิ์ครับ
ยันการละครบนเวที
เดินใส่หมดแหน
มาอรุณสวัสดิ์แดง หมวดแหนน้ำเงิน
ออกแรงๆออกแรงๆเวลายังมีเวลายังมีหนึ่งยก
เชียร์ ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
โอ้โหดูเวลาดูเวลาดูเวลาหมดแหนไม่เข้านะไม่เข้านะ
เออ
ตีไป
ไม่เข้านะ
เออ
ยาวๆ
บอกว่าไม่เข้าอ่ามาเลย
อรุณสวัสดิ์บอกไม่สนใจแล้ว
เออคอยตั้งรับว่าหมดแล้วบอกเจ้ามาโลดอรุณสวัสดิ์มาแต่เด็ก
เอา
มา ยกสุดท้ายอืม
เอาเวลามีน้อย วันหน้าเวทีไม่ได้นะผิดกฎหมายนะ วันนี้ใส่ไปเลย
อ่าน้ำดื่มอรุณสวัสดิ์หมดแหนน้ำเงินเอาพ่อและซ้ำหนีแล้วค่ะจบแจกใจให้กัน
อ่าขอบคุณ
เสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ
ขอบคุณทั้งคู่ที่มาสร้างสีสันครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่า เอา
รอผลนะคะ
จากเทียนมารับทองก็
ยังเป็นทางการ
ไปที่หมวดแหนนะเดชอุด
ยินดีด้วยจ้า
ม
น้ำเงินนะครับน้ำเงิน
ให้กำลังใจกับ